สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเสนอคำสั่งอีกชุดหนึ่งที่อยู่ใน เอฟ เอ็กซ์ Series นะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงคำสั่งนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องของการทำงานของ พี แอล ซี สักนิดเล็กน้อยนะครับ ตัวที่ท่านเห็นนะครับเป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู สามสิบสอง เอ็ม อาร์ นะครับ ผมต่อ เอ็กซ์ ศูนย์ ไว้กับ Push Button นะครับ แล้วก็ต่อ วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง ไว้กับหลอดไฟนะครับ ที่ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ โอเค จังหวะแรก ผม on power ปุ๊บนะครับ power ก็จะติด สอง ผมจะ run นะ อันนี้ run นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ run คือดันขึ้นไปแล้ว run นะครับ อันนี้อยู่โหมด stop อยู่ พอผมกด run ปุ๊บนะครับ อ่า วาย หนึ่ง ติดเลย แสดงว่าข้างใน พี แอล ซี เนี้ยมันมีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ เออ มัน วาย หนึ่ง ติดนะครับ เสร็จแล้วพอผมกด X ปุ๊บ อ่า กด เอ็กซ์ ศูนย์ ปุ๊บทำให้ วาย หนึ่ง ดับแต่ วาย ศูนย์ ติด อ่า เราพอจะเดาได้เลยนะว่าโปรแกรมมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าผมปล่อยมือปุ๊บ อ่า ก็จะทำให้ วาย ศูนย์ ดับ แล้ว วาย หนึ่ง กลับมาติดเหมือนเดิม อ่า อันนี้ อันนี้เราก็จะพอเข้าใจแล้วว่า เออ โปรแกรมมันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูไอ้โครงสร้างภายในของตัว พี แอล ซี นะครับ โครงสร้างภายในของตัว พี แอล ซี มันก็จะมี terminal ที่เราเห็นเลยนะครับ อันนี้ ที อาร์ terminal input นะครับ แล้วก็ terminal output terminal output นะครับ อ่า terminal input เนี่ยเราเอามาต่อพ่วงกับอุปกรณ์ input terminal output ก็มาต่อพ่วงกับอุปกรณ์ output นะครับ หลักการทำงานของ พี แอล ซี นะครับ เอ่อ ไอตัวที่เราเห็น input ที่มันเขียนป้ายแปะว่า เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันเป็นแค่ terminal นะ เป็นแค่ terminal ตัวนี้ก็เหมือนกัน วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม นี่ก็เป็นแค่ terminal เฉยๆนะครับ มันไม่ใช่ Y และมันก็ไม่ใช่ X นะครับ ในความเป็นจริงข้างใน ซี พี ยู ข้างในข้างในโปรแกรมข้างใน พี แอล ซี เนี่ย มันจะมี Memory คือหน่วยความจำที่มัน Image คือสร้างขึ้นมานะครับ สร้างหน่วยความจำเขาเรียกว่าเอ่อ Image Memory สร้างหน่วยความจำขึ้นมาเป็น Parameter อ่า Parameter Input X แล้วก็ Parameter Input เอ่อ Output Y นะครับ Output Y อ่า มันจะ e มันจะสร้าง Image ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ย เอ่อ พอเรากด X เอ่อ เรากด Push Button ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ทำให้โปรแกรมทำงานทันทีนะ มันจะวิ่งไปหา Image ก่อนนะครับ Image Memory ก่อน แล้ว Image Memory เนี่ยถึงจะส่งมาให้ตัวโปรแกรมทำการคำนวณและประมวลผล พอโปรแกรมคำนวณประมวลผลเสร็จแล้วถึงจะส่งต่อให้ พารามิเตอร์ y ซึ่งเป็น Image Memory ของ y เหมือนกันนะครับ พอ Image Memory ของ y ดำเนินการแล้วมันถึงจะส่งออกมาให้ Terminal ทำงาน หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเอ่อมันก็จะออกมาเลย y เนี่ยมันก็นั่นก็หมายความว่าเอ่อ ซี พี ยู มันคำนวณประมวลผลแล้วส่งออกมาเลยนะครับ ตาเราเห็นนะครับ แต่ความความเป็นจริงขั้นตอนมันก็คือมันอ่านตามโปรแกรมนะครับ อ่านจากซ้ายไปขวาอ่านจากบนลงล่างจนถึง end แล้วถึงจะวนกลับมาอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ หลักการอ่านเขาเป็นอย่างนั้น โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะ ลบก่อน ทีนี้นะครับ ถ้าผมกด X นะครับ Terminal ผมถูกกดนะครับมีไฟผ่านที่ Terminal ก็จริง แต่ว่ามันจะส่งสัญญาณมาที่ ซี พี ยู ของเรา ซึ่ง ซี พี ยู มันก็จะต้องมี Memory นะครับ ในนี้มันจะมี Memory ที่เป็น Image สร้างขึ้นมาเป็น Parameter X มันก็ทำให้ Parameter X ติด อ่า พอ Parameter X ติดปุ๊บเนี่ย มันถึงจะส่งต่อไปให้โปรแกรม อ่า ตัวพวกนี้เขาอยู่ใน Data Memory ทั้งหมดเลยนะ อ่า เนี่ยตัว X ตัวอะไรพวกนี้อยู่ใน Data Memory นะครับ ซึ่งมัน Image ขึ้นมา มันสร้างจินตนาการขึ้นมาเองนะครับ เสร็จแล้วพอมันติดปุ๊บ มันถึงจะส่งไปให้โปรแกรม Memory นะครับ มันก็ส่งไปให้ x ติดนะครับ อ่า x ดับ อ่า ตอนแรก x ติดก่อนนะครับ อ่านจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วจากจากบนลงล่างนะครับ จะเห็นว่า เห็นว่าช่วงเวลาแรกที่มันอ่านปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวนี้ติด ไอ้ตัวนี้ดับ แต่ y ศูนย์ y หนึ่ง ผมก็ยังไม่ดับนะ ยังไม่ดับนะครับ เพราะว่าเวลามันอ่านมา มันยังไม่ส่งต่อมาที่ y นะครับ เห็นไหม y ศูนย์ ยังไม่ถูกส่ง อ่า C เอ่อ โปรแกรมมันคำนวณประมวลผลแล้วปุ๊บ มันบอกว่าโอเค y ดับนะครับ y ผมดับปุ๊บ มันถึงจะส่งออกมาให้ terminal ทำให้ terminal ไม่มีไฟ มันก็ดับการทำงานของมัน เห็นไหมครับ กระบวนการก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วพอเจอ end ปุ๊บ มันก็กลับไปอ่านใหม่นะ กลับไปอ่านใหม่นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ x x อะไรครับ x ศูนย์ ผมทำงานค้างอยู่นะ ท่านดูดีๆนะ ตอนนี้ทำงานค้างอยู่ พอผมปล่อยเอ่อพอโปรแกรมมันอ่านอีกรอบนึงนะครับ อันนี้พอมันอ่านไปเจอบรรทัดที่สองก็คือดับ เอ่อบรรทัดแรกนะครับ มันก็จะทำให้ y ศูนย์ ติดนะครับ มันก็จะสั่ง image ว่า y ศูนย์ นะครับ image y ศูนย์ ติดได้แล้ว image y ศูนย์ ติดปุ๊บ image ถึงจะทำการส่งต่อให้ terminal นะ พอส่งต่อมาที่ terminal terminal เราถึงจะติด เห็นไหมครับ กระบวนการนี้คือระยะเวลาในการทำงานของมันเนี่ย มันไว แต่ว่าความเป็นจริงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว เอ่อ end นะครับ เสร็จแล้วพอเราปล่อยมือ end ปุ๊บ เจอคำสั่ง end นะอ่าเจอคำสั่ง end ปุ๊บ มันก็กลับไปที่ input ใหม่เหมือนเดิม คราวนี้ terminal ปล่อยแล้วก็จริง แต่วินาทีที่มันปล่อยตัว x ศูนย์ มันก็ยังคงค้างไว้อยู่ที่ตัว image memory อยู่นะครับทำเอ่อเพราะฉะนั้นพอเราปล่อยปุ๊บ พอมันเจอคำสั่ง end ปุ๊บ มันก็กลับมาอ่านอีกรอบนึง พอกลับมาอ่านปุ๊บ มันก็บอกว่าโอเค ปล่อยได้แล้ว พอปล่อยปุ๊บ โปรแกรมก็ถึงจะเริ่มทำงานนะครับ จะเห็นว่าเราปล่อยไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่า y เรายังทำเอ่อ y ศูนย์ ยังคงทำงานอยู่นะครับ เพราะอะไรครับ โปรแกรมมันกำลังประมวลผลของมันอยู่นะอ่าประมวลผลเสร็จปุ๊บเนี่ย x อะแค่ประมวลผลเสร็จแล้วมันก็บอกว่าโอเคให้ดับ y นะครับ แล้วก็มันก็เลยดับ Y นะครับ Y ศูนย์ เห็นไหมพอมันดับ Y ศูนย์ เสร็จปุ๊บนะครับ Y ศูนย์ ยังยังยังไม่ติดยังไม่ดับนะ โปรแกรมมันสั่งให้ดับทีนี้เดี๋ยวโปรแกรมมันก็จะมาสั่งให้ image ดับนะครับ แล้วก็ติดนะครับอ่าโปรแกรมสั่งให้ image ดับนะครับ image ก็ต้องส่งต่อมาที่ terminal ทำให้ terminal มันดับนะครับอ่าพอ terminal มันดับเสร็จปุ๊บไอตัวที่สองนะครับมันบอกให้สั่งให้ติดนะอ่ามันก็เลยมาวิ่งมาหา image อีกที แล้วก็ทำให้มันติดนะครับอ่าวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับวน loop อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอ้โห อันเนี้ยคือขบวนการในการทำงานของมันนะครับ ขบวนการในการทำงานเขาเรียกว่าหนึ่ง scan time อย่างเงี้ยหนึ่ง scan time นะครับ ทีนี้งานบางงานผมยังไม่อยากให้มันทำไม่อยากให้มันค้างคือเสร็จแล้วปล่อยไปเลยได้ไหมอะไรเงี้ย คืออย่างกรณี x เนี่ย ถ้าผมปล่อยมือแล้วเสร็จแล้วปล่อยไปเลยได้ไหม refresh เลย อยากให้มัน refresh เลยทั้ง input และ output นะครับ อยากให้ refresh ทั้ง input อ่า in แล้วก็ output เนี่ยได้ไหมคือแบบ refresh เลยนะครับคำตอบคือได้ แต่คุณต้องใช้คำสั่ง ซึ่งคำสั่งนั้นก็คือคำสั่ง refresh นั่นเองนะครับคำสั่ง refresh ตัว mnemonic มันคือ ref ref แล้วก็มันมีโปรแกรมที่คำสั่งที่ใช้ได้ก็คือ สิบหก บิต สิบหก บิตคำสั่งนะ สามสิบสอง บิตชุดคำสั่งไม่มีนะครับใน สิบหก บิตคำสั่งจะกินอยู่ที่ห้า step นะครับ แล้วก็ตัว mnemonic ก็จะเป็น ref นะครับ แล้วก็ ref pulse นะครับ ตัว พี แอล ซี ที่สามารถใช้ได้คือ สาม เอส สาม จี สาม จี ซี สาม ยู สาม ยู ซี ตามเวอร์ชันที่ปรากฏตามนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูคำรูปแบบคำสั่ง refresh refresh เขาบอกว่าคำสั่งนี้มันจะ immediately output เลยนะครับ คือมันจะทำการเปลี่ยนข้อมูลนะครับ แบบทันทีทันใดในส่วนของ x นะครับ แล้วก็ปรับ operate คือผลลัพธ์ของ y ให้มันให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับให้มันเป็นปัจจุบันที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็คือการ refresh ทั้ง x และ y นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ รูปแบบคำสั่งมันคือ refresh ref แล้วก็มีตัว d คือปลายทางตัว n คือจำนวน ตัว d เขาบอกอยู่แล้วว่ามันเป็น head device มีแค่ x หรือ y นะครับ ใช้แค่ใช้ได้แค่ x กับ y เท่านั้น ส่วน n n ก็คือจำนวนบิตที่ต้องการ refresh นะครับ ซึ่งตัว d เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมือใช้ x กับใช้ y แต่ n เนี่ยเขาบอกว่าคุณสามารถใช้เป็นเลขเลขฐาน สิบ ก็ได้ฐาน สิบหก ก็ได้นะครับ แต่ถึงจะใช้ฐาน สิบ ฐาน สิบหก นะครับ ใช้ได้ทีละ แปด บิต หรือ สิบหก บิตนะครับ แปด บิตก็หนึ่งไบต์นะครับ สิบหก บิตก็หนึ่ง word ใช้ได้ทีละหนึ่งไบต์หรือหนึ่ง word นะครับหนึ่ง word ก็คือสองไบต์ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราจะมา refresh แค่ตัวเดียวได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เนี่ยอย่างสมมติว่าให้เริ่มจาก เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็น หนึ่ง เค หนึ่ง อย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันให้ refresh ทีละแปดนะครับแปดบิตก็แปดเลย มันก็จะเริ่มตั้งแต่ เอ็กซ์ ศูนย์ ยัน เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะครับเนี่ยมันจะทำการ refresh ให้เราทั้งแผงเลยนะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอย่างนี้ดูจากตัว output y ก่อนนะ image memory เห็นไหม image memory y นี่ก็คือตัว parameter y นะ สมมุติว่าตัว parameter y มีการสั่งการมาแล้วอ่ามีการสั่งการมาแล้วนะครับ มีการสั่งการมาปุ๊บ ถ้ามีการสั่งการมาแล้ว ในกรณีที่เราใช้คำสั่ง refresh นะครับ หรือถ้าเราไม่ใช้คำสั่ง refresh เราก็จะเจอคำสั่ง end นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้า end มันผ่านไปแล้ว แล้วในกรณีที่เรายังไม่มี refresh ก่อนนะ ถ้ามันติดปุ๊บเนี่ย พอมันมาเจออะไรครับ พอมันมาเจอคำสั่ง end ปุ๊บเนี่ย มันถึงจะเริ่มทำให้เราใหม่นะ อ่า จะเห็นว่ามันเห็นไหมเนี่ย เวลาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ delay นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยสัญญาณจากตัว Memory มันมาแล้วนะครับ แต่ Terminal เนี่ยชุดนี้เป็นชุด Terminal นะครับ เป็น Output Terminal เนี่ย Terminal เนี่ยกว่ามันจะเริ่มทำงานได้นะครับ มันก็ต้องรอรอเวลานิดนึงนะครับ มันถึงจะเริ่มทำงานนะครับ แต่ถ้าเรามีคำสั่ง refresh นะครับ เรามีคำสั่ง refresh ปุ๊บเนี่ย มันก็จะสั่งการเลย จะเห็นว่าพอสั่งการปุ๊บนะครับ อ่า มันติดเลยเห็นไหม ก็จะเกิดอาการไล่เลี่ยกันก็คือพอ Memory Output ทำงานปุ๊บ ตัว Terminal ก็ทำงานเลยนะครับ อ่าทำงานเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราหยุดปุ๊บเนี่ย มันจะรอคำสั่ง end นะครับ end แต่ถ้า refresh มันมีปุ๊บเนี่ย refresh ก็สามารถสั่งได้เลยให้มันหยุดนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้คำสั่ง end อย่างเดียว มันก็ต้องรอคำสั่ง end ก่อนนะ รอคำสั่งชุด end มา มันถึงจะสั่งให้หยุดได้นะครับ มันก็เกิดการ delay ขึ้นมานิดนึงอ่าเพราะฉะนั้นเเวลาเราใช้คำสั่ง refresh เนี่ย มันจะมันจะ immediately ทันทีทันใดเลยดำเนินการให้เราทันทีทันใดเลยนะครับ ประมวลผลแล้วก็ส่งออกมาทันทีทันใดเลยอ่าประมาณนี้แหละที่ท่านเห็นนะ โอเค ทีนี้บางครั้งกว่าจะมาเจอ ถ้ามันไม่เจอ refresh นะครับ แล้วมันมาเจอ end ก่อนเนี่ย end ก็สามารถสั่งการได้เลยนะครับสั่งการได้เลยเหมือนกันนะอ่ามันมาเจอ end ก่อน อันนี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและตำแหน่งที่เราจะวางนะครับ แล้วก็ตัวช่วงเวลาที่มันทำ scan time โอเคนะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราทำ refresh y เนี่ย มันจะค่อนข้างไวนะครับ ยิ่งมันยิ่งมันทำคู่กับอะไรครับ คู่กับ end เนี่ย มันยิ่งไวเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ตัวถัดไปครับ ถ้าเป็น refresh input เป็น x นะครับ refresh input เป็น x เนี่ย ก็ได้ทีละแปดบิตหรือ สิบหก บิตนะครับ refresh ตามนี้เลยนะครับ วิธีการ refresh ของ x ก็แน่นอนมันก็เริ่มจาก terminal มาเนะ terminal สมมุติว่าผมมี push button นะ push button ส่งส่งเข้ามาที่ terminal terminal ถึงจะส่งมาที่ตัว parameter นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ terminal ถ้าเรากดมาสมมุติว่าเรากดไวมากเลยห้า millisec นะครับ มันจะยังไม่ทำงานเพราะว่า filter time นะครับ filter time ก็คือช่วงจังจังหวะที่มันส่งสัญญาณเนี่ย มันต้องใช้เวลารอถึง สิบ millisec เลยนะครับ รอนะครับ อันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่สั่งการหรืออ่านอะไรเจอไม่เจอยังไง มันก็จะไม่ทำงานนะ เพราะอันนี้มันคือฟิลเตอร์ต้องรอให้ฟิลเตอร์มันหยุดหยุดไปก่อน คือผ่านเวลาฟิลเตอร์ไปก่อน เราถึงจะเริ่มทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้มีการ x มีการสั่งการมาแล้ว มันจะต้องรออะไรครับ รอ filter time สัก รอ filter สิบ millisec นะครับ หลังจากรอ สิบ millisec ปุ๊บ มันก็จะติดอ่าพอติดปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นะครับ มันมันเจอคำสั่ง refresh ปุ๊บ มันก็ทำการ refresh ให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น x ที่สมมุติเป็น x ศูนย์นะครับ x ศูนย์มันก็ติดเลยนะครับ ส่งสัญญาณไปที่โปรแกรมได้เลย ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้แค่ n อย่างเดียวเนี่ย โอ้โห กว่าที่อะไรนะครับ กว่าที่มันจะมาชนรอบเจอ n แล้วสั่งเนี่ย มันก็จะใช้เวลาในการที่จะ delay นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันก็จะ delay นานกว่า เพราะว่าปกติมันอยู่ที่ สิบ millisec มันก็จะบวกไปตรง improve delay นะครับ delay ไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ กว่าที่เอ่อมันจะทำการคำนวณและประมวลผลมาได้เนี่ยก็นานอยู่นะ อย่างกรณีเนี้ยสัญญาณมันถูกหมดไปแล้วก็จริงนะครับ หมดจาก terminal ก็จริง แต่ว่าในตัวพารามิเตอร์มันยังค้างอีกเท่าไหร่ครับฟิลเตอร์มันยังคงค้างอีกที่ สิบ millisec นะครับอ่าถ้า สิบ millisec ปุ๊บ หมดข้ามพ้นไปปุ๊บนะครับ แต่ถ้ามันเจอเอ่อ reference ก่อน reference ก็ตัด แต่ถ้ามันเจอ N N ก็ตัดเลยนะครับ โอเค หลักการก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราใช้ refresh นะครับ มันจะทำการปรับปรุงข้อมูลในการส่งเข้า input input มาที่ตัว parameter ไปที่โปรแกรมไวขึ้นนะครับ แล้วจากตัว y นะจากตัว parameter y ส่งไปที่ terminal ก็จะไวขึ้นนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ มันมีประโยชน์นะอ่ามันมีประโยชน์มาก ทีนี้อีกนิดนึงนะครับตรง filter filter time เนี่ยเราสามารถปรับค่าได้ที่ตำแหน่ง ดี แปดศูนย์สองศูนย์ นะครับ ก็คือ ดี แปดพันยี่สิบ เราสามารถปรับได้ แต่ default คือค่าปกติของมันมันจะอยู่ที่ สิบ millisec อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปปรับนะครับ แต่แต่ถามว่าปรับได้ไหมปรับได้ ปรับที่ ดี แปดศูนย์สองศูนย์ นะครับอ่าทีนี้หลักการก็คือพอเรามีการสั่งการเข้ามามันจะ refresh ตั้งแต่ x ศูนย์ นะครับจำนวน สิบหก ค่าก็คือ x ศูนย์ จนถึง x สิบเจ็ด อ่าตรงนี้มันทำการ refresh หลักการก็คือถ้าเรากดไปปุ๊บนะครับ กระบวนการจากตัว terminal นะครับ ส่งมาฟืบแล้วก็เข้ามาที่ terminal จะไวขึ้นนะครับ เห็นไหมติดเลย แต่ว่ากระบวนการที่วิ่งมาตรงนี้อาจจะก็จะได้ตามมันนะก็คือตามเวลามาแหละก็คือ สิบ millisec นะครับอ่าสิบ millisec filter filter time นะครับพอพ้น สิบ millisec ปุ๊บมันถึงจะรับค่ามาให้เรานะครับ แต่ถ้าเรารอคำสั่ง n ก็คือย้อนกลับไปอ่านอีกรอบนึงเนี่ยมันก็จะกินเวลาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนะอ่าโอเค ประมาณนี้แหละ ทีนี้มาดูของ y บ้างครับ y y ก็คือตัว terminal y เนี่ยนะครับจริงๆ ลูกศรมันต้องขึ้นมาอย่างนี้นะ terminal y เนี่ยมันก็จะรับสัญญาณมานะครับ แล้วก็ส่งต่อให้ terminal นะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการนำไปใช้งาน เอ๊ะ refresh นี่เขาได้เอาไปใช้งานจริงหรือเปล่านะครับ ตัวอย่างแรกนะ ผมก็ยกตัวอย่างเมื่อตัวสักครู่เนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมกด x ศูนย์แล้วทำให้ y ศูนย์ติด กด x หนึ่งแล้วทำให้ y หนึ่งติดนะครับ แล้วผมทำการ refresh ทั้ง y ทั้ง x นะครับจำนวน แปด บิตก็คือ แปด ค่า แล้วข้างล่างเนี่ยผมก็ทำพอมัน refresh เสร็จแล้วก็มาทำต่อข้างล่างได้ ผมกำลังจะบอกว่าชุดนี้เป็น sequence A นะ ชุดนี้เป็น sequence B นะครับอ่า sequence A กับ sequence B เพราะฉะนั้น sequence A ทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำการ refresh แล้วก็มา sequence B เลยนะครับ โอเคนะ ทีนี้หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง simulation ให้ท่านดูนะครับ เริ่มจากนะครับ เริ่มจากเรา power on ที่ตัว พี แอล ซี ปุ๊บนะครับ จะเห็นว่า วาย สอง กับ วาย สาม ติดทันทีเลยนะครับ อันนี้คือปกติเลยนะครับ ติดทันทีเลย แต่กระบวนการติดทันทีของมันเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาเนะเพราะว่ามันต้องอ่านโปรแกรมจากจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะครับ โอเค ถ้าผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ ปึ้มนะครับ เห็นไหมครับ กด เอ็กซ์ ศูนย์ ตรงนี้นะครับ terminal ก็เข้ามาตรงนี้ก็จริง แต่ว่าตัว Memory มันต้องรับก่อนนะครับ Memory Image Memory รับก่อน มันถึงจะส่งมาให้โปรแกรมนี้ พอ Image Memory เริ่มรับปุ๊บ มันก็ส่งมาที่ X อ่า พอส่งมาที่ X ปุ๊บ ตรงเนี้ย วาย ศูนย์ ผมก็ทำงานนะครับ จะเห็นว่า วาย ศูนย์ ผมทำงานแล้วแต่ยังไม่มาเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าตัว Y มันยังไม่ส่งกลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยวินาทีเนี้ยนะครับ ถ้า เอ็กซ์ ศูนย์ ถูกกด ตรงเนี้ยเวลาที่มันอ่านมันอ่านจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง แสดงว่าตรงนี้มันยังไม่ได้อ่าน พอมันยังไม่อ่านปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่า วาย สอง ก็ติด วาย ศูนย์ ก็ติด ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยตามโปรแกรมเนี่ย วาย สอง ต้องดับนะ วาย สอง ต้องดับ วาย ศูนย์ ต้องติด จากตรงนี้นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันติดพร้อมกันอย่างเงี้ยอ่ามันจะมีช่วงหนึ่งซึ่งสายตาเรามองไม่เห็นหรอกนะครับ แต่ว่ามันจะติดพร้อมกันอย่างเงี้ยครับอ่าพอเสร็จปุ๊บนะครับไอ้ตัวนี้ถึงจะดับนะครับ พอดับเสร็จแล้ว วาย สอง ดับปุ๊บนะครับ มันถึงจะทำให้ตัว วาย ศูนย์ ติดนะครับอ่านี่คือ process ของมันนะอ่าแล้วก็ค่อยเริ่มตัวลำดับถัดไปนะครับ คือผมกำลังจะบอกว่าการใช้แบบนี้ก็ดีนะครับ ก็คือ refresh refresh ตัวนี้กับตัวนี้เลย แต่บางจังหวะเนี่ยมันจะทำให้บางจังหวะเลยนะครับ บางจังหวะซึ่งเอ่อซึ่งมันจะมีช่วงที่ทำให้มันติดพร้อมกันอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้ refresh แล้วเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ มันจะไม่ดีต่อท่านแน่ เพราะว่ามันจะทำงานติดพร้อมกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้ refresh มันจะเร็วไงอ่ามันจะประมวลผลเร็วมาก อันนี้ถูก refresh ไปแล้ว แต่ตัวนี้ยังมีไฟยังคงค้างอยู่นะครับ มันเลยทำให้ติดพร้อมกัน สอง ดวงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ไฟมันติดแล้วมันได้ตามโปรแกรมเรา เราต้องแก้ไขนะครับ การแก้ไขก็คือ interlock นั่นเองนะเพื่อตรงนี้นะครับ คือเราก็เอา วาย สอง ไป interlock นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เอา วาย สาม มา interlock นะครับตรงนี้เป็น วาย สาม นะ โทษที ตรงนี้เป็น วาย สาม นะครับมา interlock นะครับ เสร็จแล้วก็เอา วาย ศูนย์ มา interlock วาย สอง แล้วก็เอา วาย หนึ่ง มา interlock วาย สาม นะครับ เขียน interlock แบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะทำงานได้ตามคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการและมีความรวดเร็วนะครับ รวดเร็ว รวดเร็วในที่นี้ก็คือส่งผลไม่ต่างอะไรมาก เพราะว่าสายตาเรามองไม่เร็วขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมแบบนี้กับการเขียนโปรแกรมแบบปกติ สายตาเรามองไม่ทัน แต่ในความเป็นจริง ซี พี ยู มันประมวลผลได้เร็วเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะ ทีนี้เอ่อเนี่ยเวลาเราเขียนเราก็เขียนโปรแกรมแบบนี้ไปนะครับ ทีนี้นะครับตัวอย่างที่ สอง แล้วตัวอย่างนี้ถูกนำไปใช้เยอะนะครับ ก็คือเรื่องของ encoder นะครับ encoder บางทีเนี่ยเออมันไวมากเนะมันหมุนไว พอมันหมุนไว x x อย่างกรณีนี้มี x ศูนย์กับ x หนึ่ง x ศูนย์กับ x หนึ่งนะครับ มันก็ต้องแบบรับผัดกันรับผัดกันอะไรค่อนข้างไว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาใช้นะครับอันนี้สมมุติว่าผมเขียนโปรแกรมในการคำนวณนะครับ เวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยออพอเราคำนวณและประมวลผลตาม process ของเราเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะถึง end นะครับ end เนี่ย end เนี่ย ผมก็จะทำการอะไรครับทำการ refresh อาจจะ refresh ทั้ง x ทั้ง y เลยนะครับอ่า refresh ทั้ง x ทั้ง y เลย เพื่อที่จะเวลาที่มันอ่านใน step ถัดไป มันจะทำการ refresh ก่อนเลยนะครับ โอเคนะก็คือหมายความว่าเอ่อ end เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะ end เนี่ยจะอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่มันอ่านจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างมาเนี่ยนะครับ พอมันมาเจอคำสั่งนี้ปุ๊บ มันจะ refresh เสร็จปุ๊บ แล้วมันถึงจะไปเริ่มเห็นไหมครับ มันก็จะไวขึ้นนะ จากพอมัน refresh เสร็จแล้วมันก็ไปเริ่มนั่นก็หมายความว่าค่า x ต่างๆนะครับ มันจะถูกเคลียร์ค่าก่อนนะครับ ถูกเคลียร์ค่าก่อน ถูก refresh ก่อนนะครับ ในกรณีที่มันดับมันจะถูกเคลียร์ก่อน แล้วเริ่มกลับมาอ่านใหม่นะครับ มันก็จะทำให้ในการประมวลผลและการอ่านมีความไวขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว Input แล้วก็ Output ของเราได้มีการ refresh ตลอดเวลานั่นเอง โอเคครับ ตรงนี้สำคัญก็คือเรื่องของตำแหน่งนะ refresh เนี่ยนะครับ ถ้าสมมตินะผมสมมตินะครับ ก็คืออันนี้ sequence A แล้วท่านก็มา refresh แล้วก็มา B กับ A ทำ B ทำ A ทำ B ทำแล้วท่านก็ค่อยมา refresh เนี่ยขบวนการก็คือพอมันทำ A เสร็จแล้วมัน refresh แล้วก็มาทำ B อย่างนี้นะ แต่อย่างนี้ก็คือมันทำ A เสร็จมันทำ B มันถึงจะ refresh แล้วก็กลับไปทำ A ใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการวางตำแหน่ง refresh ก็ดูให้ดีๆนะว่า sequence ของท่านเนี่ย ถ้ามันมันเชื่อมโยงกันเนี่ยก็ควรที่จะเอา refresh ไว้ตรงกลาง ไม่ให้มันไม่ไม่ให้มันต่อเนื่องกันนะครับ ประมาณนี้นะมันจะได้ไม่แบบทำงานติดพร้อมกันอ่ะแล้วก็มันจะได้ไม่ error นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ให้ท่านสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ